จะเล่นให้ดูมันก็ต้องใช้2คน วิชาแยกร่าง แปลงร่าง รีวิวแมนมีพลังพิเศษที่สามารถเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์ รูปร่าง อายุ หรือเพศใดก็ได้ เอาละครับ นี่ครับพระจังร่างแยกของเรามาแล้ว เดี๋ยวพระจังวันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันดีครับ อันนี้คืออะไร
อันนี้คือ Doraemon ขี่ไทม์แมชชีนค่ะ
ครับ วิธีเล่นใช่ถูกต้องแล้วเพราะผมก็ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรเหมือนกัน
ใช่เหรอ <laughs>
วิธีเล่นคือยังไง คือวาง
คือ เราต้องพยายามวางโดเรมอนทุกตัวบนนี้ ให้มันไม่เทลงมา
โอเค ใครเทลงมาก็คือแพ้
ง่าย ใช่
มีความยาก2ระดับคือ ระดับแรกง่ายๆ ใช้มือหยิบ หยิบ แล้วก็วางแค่นั้นยากขึ้นมาหน่อย ใช้ตะเกียบ
คีบ
ตะเกียบนี่ คีบแล้วก็วาง บางคนคีบ
แล้วก็กิน
ไม่เก่งปุ๊บก็หลุดมือแพ้เลย
โอเคเริ่ม
เอาละจะมาเริ่มแข่งกับพระจัง
มือก่อนเนาะ
เอาแบบมือก่อนแบบง่ายก่อนครับ
โอเค
ชนะ 2 ใน 3 คือผู้ชนะ
โอเค
เอาละเริ่มเลยครับ ให้พระจังก่อนเลย
โอเค
ตัวแรกรอดไป ไม่ต้องรอดอยู่แล้ว ตัวแรกใครล้มก็นะ
จะแย่แล้ว
นี
อืม่
นี่อย่าเพิ่งจะนอนอย่าเพิ่ง
มีการเปลี่ยนตัวด้วย
นี่ นี่
อืม
ยังไงยังไง
โอเค
โอ้ย นั่งหน้ากันหมดเลยเราชอบนั่งหลังมันเด็กไม่ดี เอาละส
ที่จริงตัวนี้น่าจะนอนไปแล้ว
ิ แพ้แล้ว
ไม่แพ้
แพ้แล้ว
นี่ไง
ข้างหลังยังมีที่ว่าง
ใช่เหรอ ใช่เหรอ โอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
อ่าต่อไป
ได้เปล่า
อ้า วเดี๋ยวก่อน
ได้เปล่า
ได้ โอเค
เฮ้ยมันได้ยังไงวะ
อ้า
เฮ้ย
เย้ชนะแล้วค่ะ
แพ้เลย
1-0
1-0 ต่อไปเพิ่มความยากไหม
โอเค ตะเกียบเลย
มาเพิ่มระดับความยากกันนิดนึง
นี่
เงียบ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  ครับผมเป็นคนแพ้ผมขอเริ่มก่อน
โอเค
ตัวนี้ จะนั่ง ผมไว้ข้างหลังก่อนเลย
เอาตัวนี้ดีกว่า นอนที่เดิม
เห็นไหมหนีบยังหนีบไม่ได้เลยดู
<laughs>
โอ้ คนที่ใช้ตะเกียบไม่คล่องนี่อย่าเล่นเลยนะครับ เฮ้ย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 
มันไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ มันง่ายๆมันง่ายๆแต่หาเหลี่ยมให้ได้ตอนนี้
<laughs>
โอเค รอบนี้ดูยากๆยังไม่รู้นะคะ
มีสมาธิครับ อืม ไม่รอดไม่รอดพัดจังไม่รอด
อืม โอเคค่ะตื่นเต้นมาก
ยังไงเนี่ย เมื่อกี้ผมใช้มือช่วยนิดนึงผิดกติกา
ๆโกง
ทำไม จะไปเสียตรงนี้ไว้ มีการใช้มือช่วยนะครับ โอ้ยอย่าหมุนอย่าหมุนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น่ากลัวมาก
เฮ้ย เฮ้ย จะวางได้ไหมเนี่ยนั่นเนี่ย หมุนจัง
ล้ม
เฮ้ย
ล้มไปเลยล้มไปเลย
หมุนไทม์แมชชีน อย่าหมุนดิ
จะได้ไหมคะวันนี้ อือหื
ได้แล้ว
อ ดิฉันจะ
ล้มนะพระจังล้มนะ
อืม อุ้ยไม่มีที่ยืนแล้วอะ
<laughs>
นี่นี่นี่
จบละ
เดี๋ยวนะ
จบละจบจบจบ โอ้ย มันมีที่ว่างให้โดเรมอนอยู่ เอ๊ะตูจะวางยังไงเนี่ย
เอ๊ะ
อืม อืม ต้องวางได้ดิ เฮ้ยมัน work เฮ้ยเฮ้ย
เย้2-0แล้วค่ะ
แพ้อีกแล้ว จบเกมแล้วครับ
<laughs> โอเค
สรุป ผมแพ้แล้ว
ชนะเย่
เอาละพระจังมีอะไรจะฝากถึงรีวิวแมนในตอนต่อไปไหมครับ
ก็ฝากติดตามชมรีวิวแมนไปทุกๆตอนเลยนะคะ ติดตามด้วยนะ บ๊ายบา
เย้ บ๊ายบาย
ย